No, I'm not a writer.
Okay.
โรคระบาดสามารถฆ่าผู้คนได้จำนวนมาก มนุษย์จึงได้ใช้ข้อนี้ของมันมาสร้างประโยชน์ให้แก่ตัวเอง ในการทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม วันนี้เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพ ประวัติการใช้อาวุธชีวภาพในอดีต และสนธิสัญญาการห้ามใช้อาวุธชนิดนี้กัน ธรรมชาติของโรคระบาดนั้นเป็นโรคติดต่อที่ติดกันได้ง่าย แพร่ไปอย่างรวดเร็วและสามารถฆ่าชีวิตคนได้อย่างมหาศาล ยกตัวอย่างเช่นคลิปก่อนเราพูดถึงเรื่องของไข้หวัดสเปนที่ฆ่าชีวิตคนบนโลกไปกว่า ห้าสิบ ล้านคน นอกจากนี้ก็ยังมีกาฬโรคที่ระบาดในยุโรปซึ่งฆ่าชีวิตคนถึง เจ็ดสิบห้า ล้านคน นับเป็นหนึ่งในสามของประชากรโลกทั้งหมดเลยทีเดียว มนุษย์ได้มองเห็นประโยชน์จากความร้ายกาจของอาวุธชีวภาพนี้ จึงได้มีความพยายามในการเลียนแบบธรรมชาติ และนำมาเป็นอาวุธในการทำลายศัตรูให้ย่อยยับ ต่างฝ่ายต่างสร้างมาเพื่อทำสงครามกันมีการเพาะเลี้ยงเชื้อโรคต่างๆเป็นจำนวนมาก เก็บรักษาไว้จนกว่าจะถึงเวลาที่ต้องการใช้ ซึ่งอาจจะใช้วิธีการโปรยลงมาจากเครื่องบิน หรือติดไปกับหัวรบขีปนาวุธยิงสู่เป้าหมาย การผลิตอาวุธชีวภาพนั้นทำได้ไม่ยากเลย ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ต้นทุนก็ไม่แพง ประเทศที่ยากจนก็สามารถที่จะผลิตได้เอง และมีราคาที่ถูกกว่าอาวุธร้ายแรงประเภทอื่น เช่นอาวุธนิวเคลียร์เชื้อจุลินทรีย์สำคัญที่นิยมใช้เป็นอาวุธชีวภาพได้แก่ เชื้อแอนแทรกซ์ เชื้อไข้ทรพิษหรือฝีดาษ โบทูลินัม อีโบลา และกาฬโรค การใช้อาวุธชีวภาพในสงครามนั้นมีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาล จากประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า เริ่มใช้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก แต่จริงๆแล้วก็น่าจะถูกใช้กันมานานมากกว่านั้น เมื่อปีคศหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่กองทัพของมองโกนั้นได้เข้ายึดเมืองแคฟฟา ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศรัสเซีย หรือประเทศยูเครนในปัจจุบัน ช่วงนั้นได้มีคนตายด้วยกาฬโรค กองทัพมองโกนั้นได้เอาซากศพที่ติดเชื้อ ใส่เครื่องดีดกระสุนดีดข้ามกำแพงเมืองไป ให้เชื้อโรคนั้นไประบาดแก่ผู้คนที่อยู่ในเมือง ผู้คนในเมืองพยายามที่จะกำจัดศพเหล่านั้นโดยการโยนลงแม่น้ำ ซึ่งทำให้ระบบส่งน้ำของพวกเขาปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไปอีกในไม่ช้ากาฬโรคก็ระบาดไปทั่วเมือง บางคนหนีออกจากกำแพงเมืองไปไกล แต่มันก็สายไปซะแล้ว เพราะคนเหล่านั้นได้กลายเป็นพาหะของโรคไปเรียบร้อย จึงได้กลายเป็นการแพร่เชื้อไปทั่วยุโรป ต่อมาเมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ กองทัพรัสเซียก็ได้ใช้ซากศพที่ตายจากกาฬโรคต่อสู้กับกองทัพสวีเดนเช่นกัน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นอังกฤษนั้นกำลังทำศึกสองหน้ากับทั้งฝรั่งเศสและชาวอินเดียแดง ที่สุดท้ายทั้งสองจับมือกัน จนเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่การเกิดสงครามการปฏิวัติอเมริกาในที่สุด ช่วงนั้นอังกฤษทำทุกวิถีทางเพื่อจะสกัดกั้นการรวมตัวของฝรั่งเศสและชนพื้นเมือง โดยกองทัพอังกฤษแจกผ้าห่มให้กับคนอินเดียแดงพื้นเมืองที่มีไข้ทรพิษติดอยู่ ทำให้โรคระบาดนี้ทำลายล้างศัตรู สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เยอรมันได้ใช้เชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดแอนแทรกและโรคแกนเดอร์ส ฉีดเข้าไปในม้าและวัวก่อนที่จะมีการส่งสัตว์เหล่านั้นไปให้แก่ฝ่ายพันธมิตรสงครามยุโรป เพื่อเป็นอาหารและพาหนะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นสมัยที่การค้นคว้าทดลองเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพ มีกันอย่างแพร่หลาย กองทัพญี่ปุ่นใช้สงครามเชื้อโรคอย่างจริงจัง ญี่ปุ่นได้ตั้งหน่วยงานที่ชื่อหน่วยปฏิบัติการ เจ็ดสามหนึ่ง ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองฮาร์บินของจีน โดยใช้ชื่อว่าหน่วยต่อต้านโรคระบาด ผลิตน้ำบริสุทธิ์ และการจ่ายน้ำแห่งกองทัพกวางตุ้ง แต่หน้าที่ที่แท้จริงของหน่วยนี้ก็คือ ศึกษาวิจัยและพัฒนาอาวุธชีวภาพ โดยใช้เชลยศึกต่างชาติในการทดลองรวมกัน นับหมื่นคนและเสียชีวิตหลายพันคน โครงการอาวุธชีวภาพของญี่ปุ่นสามารถผลิตเชื้อแอนแทรกจำนวนมาก พร้อมที่จะบรรจุในลูกระเบิดชนิดแตกกระจาย ญี่ปุ่นเคยปล่อยเชื้อไทฟอยด์ลงในน้ำประปาของกองทัพโซเวียตที่ชายแดนมองโกเลีย นับว่าเป็นการใช้อาวุธชีวภาพของประเทศญี่ปุ่น เป็นครั้งแรกหลังจากการพัฒนาอาวุธชีวภาพ และยังได้เคยทิ้งระเบิดที่บรรจุตัวหมัดที่นำเชื้อกาฬโรคไปทิ้งใส่กองทัพจีนที่เมืองหนิงโป และญี่ปุ่นเคยทดลองใช้กองทัพหนูปล่อยเชื้อเข้าไปในหมู่บ้านและชุมชน ทำให้คนตายทั้งหมู่บ้าน การทดลองในครั้งนั้นของหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ทำให้มีชาวจีนตายไปกว่า ห้าแสนแปดหมื่น คน นอกจากนี้ยังมีการปล่อยเชื้ออหิวาตกโรคและไทฟอยด์ในบ่อน้ำของประชาชนชาวจีน ซึ่งโรคนี้ฆ่าคนไปกว่า สามหมื่น คน และยังแพร่ระบาดต่อมาอีกเป็นเวลานาน หลังสงครามโลกครั้งที่สอง โครงการอาวุธชีวภาพของญี่ปุ่นที่ดำเนินการไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ก็ถูกเผาทำลายไปในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงนั้นอเมริกาเองก็เริ่มโครงการอาวุธชีวภาพเพื่อถ่วงดุลอำนาจของญี่ปุ่นและเยอรมัน มีการผลิตและจัดเก็บไปยังที่ต่างๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ประธานาธิบดีนิกสันได้สั่งยกเลิกโครงการอาวุธชีวภาพทั้งหมด ปีต่อมาก็ได้มีการออกคำสั่งให้มีการทำลายอาวุธชีวภาพ จากนั้นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และสหภาพโซเวียต ได้จัดทำข้อตกลงเรื่องการห้ามสะสม ห้ามผลิต และห้ามเผยแพร่อาวุธชีวภาพ โดยมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศ ได้ลงสัตยาบัน รวมทั้งจีนและเกาหลีเหนือด้วย แต่กระนั้นก็ตามยังมีการแอบใช้และแอบทดลองพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง เช่นกรณีสหรัฐใช้ฝนเหลืองในสงครามเวียดนาม หรือในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีการรั่วไหลของสปอร์เชื้อแอนแทรกในเมืองสเวียตโลกในสหภาพโซเวียตทำให้ประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงมีอาการไข้สูงหายใจลำบากและเสียชีวิตในเวลาต่อมา รัฐบาลอ้างว่าสาเหตุของโรคมาจากการกินเนื้อวัวที่ติดเชื้อแต่ทางสหรัฐอเมริกาได้ประเมินสถานการณ์ว่ามาจากการรั่วไหลของอาวุธชีวภาพ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต หกสิบหก คนจากผู้ป่วย เจ็ดสิบเจ็ด คนที่อยู่ในรัศมี สี่ ไมล์ทางตอนใต้แนวทิศทางลมจากห้องปฏิบัติการ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหประชาชาติพบหลักฐานว่าอิรักได้ผลิตอาวุธชีวภาพโดยจัดเก็บเป็นระเบิดสังหารที่ใส่สารพิษและเชื้อโรคประมาณ สองร้อย ลูก โดยมีเชื้อโบทูลินัมและเชื้อแอนแทรกซึ่งทั้งหมดถูกทำลายในมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สหประชาชาติก็ได้พบอีกว่าอิรักได้เตรียมการผลิตอาวุธชีวภาพโดยมีการพบและพยายามในการทดลองในกระสุนปืนใหญ่จรวดและถังสเปรย์โดยรวมแล้วพบว่าอิรักมีสารก่อเชื้อกว่า สามหมื่น ลิตร เหตุการณ์ล่าสุดคือกรณีเหตุการณ์การจงใจกระจายสปอร์เชื้อแอนแทรกผ่านทางระบบไปรษณีย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหลังจากเหตุการณ์ในวันวัน ผลการตรวจหาและบ่งชี้พบว่าเชื้อแอนแทรกดังกล่าวมีที่มาของเชื้อคือภายในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการผู้เสียชีวิตทั้งห้ารายพบว่าเป็นเชื้อแอนแทรกสายพันธุ์ซึ่งถูกแยกเชื้อมาจากซากโคที่มลรัฐเท็กซัสเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วถูกนำส่งไปเก็บรักษาไว้ที่สถาบันวิจัยโรคติดเชื้อทางการแพทย์ของกองทัพสหรัฐอเมริกา โดยคาดกันว่าผู้กระทำผิดอาจจะเป็นบุคลากรในสถาบันดังกล่าว จะเห็นได้ว่าถึงแม้ประเทศต่างๆจะลงนามว่าไม่ผลิตอาวุธไม่พัฒนาอาวุธชีวภาพ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตาม แต่ก็มีประเทศที่ฝ่าฝืนและขาดระบบการตรวจสอบภายใต้อนุสัญญาหรือบทลงโทษ เพียงแต่ว่าอาศัยความร่วมมือความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างประเทศเท่านั้น เราชาวโลกจึงต้องติดตามต่อไปว่าจะมีประเทศใดฝ่าฝืนในการสร้างอาวุธชีวภาพมาทำลายล้างศัตรูหรือไม่
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah.